มาถึงชาวราศีกุมภ์นะคะ เดือนนี้เนี่ยคุณจะต้องกุมใจของราศีกุมเอาไว้ให้แน่นๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเดือนที่คุณจะต้องประคับประคองชีวิตหลายด้านมากๆนะคะ ไพ่ตรงกลางได้ไพ่สองเหรียญ สองเหรียญเนี่ย รู้ดีอยู่แล้วมันเป็นไพ่ของการแบบประคองอะประคองชีวิตนะคะ คุณต้องประคองชีวิตเรื่องอะไรบ้าง ก็ทุกเรื่องเลยนะคะ ตอนนี้มันหนักหมดนะคะ แต่เนี่ยจะบอกว่าเป็นหนึ่งในราศีที่ไพ่รอบๆตัวหนักหมดเลยนะคะ งานหนัก เงินก็หนัก สุขภาพ ความรักอะไรความรักไม่เท่าไหร่ แต่งานเงินสุขภาพเนี่ยค่อนข้างหนัก แต่คุณยังสามารถที่จะใช้ชีวิตได้โอเคอยู่นะคะ ไม่ได้เครียดมากจนเกินไปอะนะ อ่ะ งานมันหนักแบบไหนนะคะ สิบดาบ โอ้โห ถ้าเกิดว่าคนที่ทำงานในสายสุขภาพ สาย medical การแพทย์ต่างๆ อาจจะเรียกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีในเรื่องของการทำโปรเจกต์ติดต่องาน แต่ถ้าเกิดว่านอกเหนือจากนั้นที่เป็นเรื่องงานอื่นๆนะคะ งานหนักมาก เงินน้อยมากนะคะ คืองานเนี่ยรุมสุมรุมถึงคุณมากเลยนะคะ คุณแทบจะไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยอะ อีกนิดเดียวคุณก็แบบไม่ไหวแล้วอะ ใจมันอยากลาออกแล้วนะคะ คือใจไม่อยู่ตรงนี้แล้ว อยากจะลองแบบหางานใหม่เปลี่ยนงานนะคะ ก็เรียกว่าน่าจะเป็นจังหวะในการที่จะมีการเปลี่ยนงานได้นะคะ ส่วนเรื่องเงินนะคะ โอ้ เงินนี่คือค่าใช้จ่ายฟิกคอร์สอะไรมันจะเยอะขนาดนี้นะคะ แปดดาบเนี่ยคือเหมือนปัญหาการเงินน่ะ คืออันนั้นก็ต้องใช้ อันนี้ก็ต้องใช้ อันนู้นก็ต้องใช้ คือปัญหามันเข้ามาเยอะ โชคดีมากที่คุณยังพอพยายามที่จะแบบยังจะพอหมุนได้อะพอหมุนได้บ้างนะคะ แต่เขาจะไม่แนะนำเลยสำหรับใครที่กำลังมี plan ในเรื่องของการอยากจะลงทุนเพิ่ม อยากจะทำธุรกิจเพิ่มนะคะ คือเหมือนเรารู้สึกว่าเราอยากจะเอาเงินอะเอาไปต่อยอดให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ มันอาจจะยิ่งสร้างปัญหาให้กับตัวคุณนะคะ ตอนนี้ลำพังแค่เอาเงินเงินปกติเนี่ยใช้จ่ายให้มันพอก่อนเนี่ยเขาตัวว่าน่าจะสุดตัวแล้วน่าจะแบบสุดกำลังแล้วนะคะสำหรับเดือนนี้เนาะอ่ะทีนี้เรื่องความรักนะคะ ความรักแบบแปดดาบกับหนึ่งไม้ ถ้าเป็นคนโสดก็คือโสดแบบไม่เปิดใจ ไม่รับใคร ไม่พร้อมที่จะมีความรัก ถ้าจะมีความรักครั้งต่อไปสำหรับคุณมันต้องเป็นความรักที่แบบจริงจังหวังแต่งอะถ้าไม่ถึงเบอร์นั้นนะคะ คุณจะไม่เปิดรับใครเข้ามาเลย ต่อให้เขาจะรู้สึกว่ามีคนเข้ามาจีบก็จริง คุณแทบไม่มองเห็นข้อดีของเขาเลยอะคุณมองแค่อนาคตอย่างเดียวเลยว่ามันเป็นไปได้ไหม เป็นคู่ชีวิตได้ไหม ถ้าจะแค่มาคุยมาทำความรู้จักคุณไม่เปิดโอกาสให้เขาด้วยซ้ำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีคู่ล่ะ คนมีคู่เนี่ยนะคะ เรียกว่ามันมันถึงจุดของความรู้สึกแบบ เอ่ออยากจะไปกันต่อนะคะ อยากจะไปต่อกันมากขึ้น แต่ว่าก็ ยังรู้สึกว่า ลองไปเรื่อยๆก่อนดีไหมคือมันอยากจะจริงจังนะอยากจะคบกันให้มันจริงจังมากขึ้นแต่ก็แบบเออเออขอลองดูไปก่อนละกันช่วงนี้ยังไม่อยากจะแบบเปลี่ยนตัวเองอะไรให้มันแบบมากไปกว่านี้เพราะว่ามันมีปัญหาหลายอย่างที่รุมกันเข้ามาอยู่นะคะส่วนสุขภาพนะคะอ่ะเนื่องจากว่าเดือนนี้นะคะเป็นหนึ่งเดือนที่คุณเจอปัญหาหลายด้านคุณอาจจะละเลยในการที่จะดูแลสุขภาพไปเยอะพอสมควรเลยน้ำไม่ค่อยดื่มโลชั่นไม่ทาครีมไม่บำรุงผิวคือเพื่อนเจออีกทีนี่แทบจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแกไปทำอะไรมาไปผ่านแบบสมรภูมิรบอะไรมาทำไมแบบกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะดูซีรีส์มากไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะคือเราอาจจะมีเวลาในการดูแลตัวเองน้อยลงนะคะก็อาจจะต้องหันกลับมาใส่ใจสุขภาพให้เยอะมากขึ้นนะคะดื่มน้ำมากขึ้นต้องหมั่นทาครีมทาโลชั่นดูแลตัวเองอย่างน้อยเรื่องแย่ๆในชีวิตก็ขอให้ฉันยังดูดีแล้วก็ยังดูสวยไว้ก่อนก็ดีที่สุดละค่ะ